สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันกับครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการทำแบบทดสอบ ด้วย Google Form นะว่ามันจะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นอีก ไม่ใช่เชิงเพิ่มขึ้นนะหมายถึงว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จาก Google Form ในการทำแบบทดสอบได้อีกหลายรูปแบบด้วยกัน ลองดูตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Gmail ก่อน Gmail สมมติว่าพอตอนนี้ผมจะทำเป็นเหมือนกับเป็นครูผู้สอนมีอยู่2คน เราสอนนักเรียน10ห้อง ใช้ครู2คน แต่ใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน เราปกติเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้แยกห้องได้ใช่ไหมครับ ให้ส่งคำตอบแบบแยกห้องใน Google Sheet ได้ แต่เที่ยวนี้เราจะไม่ทำใน Google Sheet ทำใน Google Form เนี่ยนะครับ อย่างง่ายๆ ผมก็จะเข้าไปในเมลของครูคนที่1ก่อน นะครับ เราจะเข้าไปในเมลของครูคนที่1ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีว่า เอ๊ะ ถ้าออกมาแบบนี้เราจะต้องทำแบบไหนเนาะ <coughs> พอเราเข้ามาครูอีเมลของครูคนที่1นะครับ ก็จะแสดงอย่างนี้เห็นไหม แบบทดสอบครั้งที่1ครั้งที่1อันนี้ก็คือคนละวัน ถ้าคนละวันเนี่ยจะแยกให้ฮะ ถ้าคนละวันนี่จะแยก เดี๋ยวดูของวันที่เปิดสอบ เราให้สอบ2วันนะ จะรวมมาอยู่ในนี้เลย คนล่าสุดจะโชว์ตรงนี้นะ รหัสแบบทดสอบชื่ออะไร นะครับ แล้วเราก็ดูคะแนนได้เนี่ยดูคะแนน ของคนนี้ว่าได้เท่าไหร่นะได้8เต็ม10นะครับ ส่วนโดยปกติทั่วไปก็จะมารวมตรงนี้นะ ล่าสุดจะแยกออกมาให้เห็นชัดเลย แต่ถ้ารวมก็จะอยู่ในนี้มีทั้งหมด18คนเนี่ยนะครับ เราก็คลิกอ๋อคนที่1ใช่ไหม เราก็คลิกคนที่1นะ ชื่ออะไรในณัฐนันท์ห้อง 2/5 เลขที่1นะดูคะแนน แล้วเราก็ พอดูคะแนนเสร็จได้8ต่อ10ใช่ไหม8เต็ม10เราก็จดไว้จดในใบคะแนนของเรา ลองดูอีกสักคนก็ได้นะครับ <coughs> มาดูคนที่2เลขที่16ดูคนที่2นะชื่ออะไรนะจุดสุธามากระต่ายเทศ นะเราคลิกดูคะแนน คนนี้ได้เต็มนะเราก็จดไว้ ดูอีกคนนึง นะจะดูคนไหนก็ได้นะฮะดูสุทธิสาคนเราก็จดไว้อ๋อเลขที่15สุทธิสาคงสิรินะ ได้คะแนนเท่าไหร่ ได้10เต็ม10เห็นไหมครับเราก็ดูเราก็ใช้วิธีดูแบบนี้ สักคนหนึ่งสัศิริภา ดูคะแนน ได้7เต็ม10นะเราก็จดไว้นะก็จะบันทึกแบบนี้ไปตลอดนะ ทีนี้ถ้าเราอีกห้องหนึ่งทำคนละวันกัน ก็จะแยกให้นะถ้าวันเดียวกันนี่จะรวมให้ ดู สอบครั้งที่1ตรงนี้นะครับ นะก็วันนี้มีคนเข้ามาสอบ2คน เราก็คลิกเข้าไปดู นะครับเราก็ดูที่22เราก็ดูนี่ แล้วเราก็ดูคะแนน ได้9ต่อ10เห็นไหมครับ โอเคอันนี้สำหรับคนคนนี้นะ ถ้าสอบคนละวันหรือแยกห้องสมมติว่าห้องหนึ่งสอบอีกวันหนึ่งก็จะแยกให้ นะครับจะแยกให้ อันนี้คือคนที่หนึ่งหรือว่าคนที่หนึ่งเนี่ยสอนสองห้อง เนาะสอน2ห้อง3ห้องก็แล้วแต่ ถ้าสอบคนละวันก็จะแยกให้แต่ถ้าสอบวันเดียวกันก็จะรวมอยู่ ในเมลเดียวกันเลยจะ ไม่ใช่โอ้โหมี30-40คนก็เป็น10เมลไม่ใช่นะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเลยว่าเข้าสอบกี่คนกี่คนก็จะแสดงให้เลย นะออกจากตัวนี้ไปก่อน ต่อไปเราจะเข้าอีกเมลหนึ่ง ของครูผู้สอนอีกคนหนึ่ง นะฮะ เพราะว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะว่าวิธีทำยังไง ก็สะดวกครูผู้สอนเนาะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลย เดี๋ยวนี้มาดูของครูผู้สอนอีกคนหนึ่ง เข้าของคนนี้นะครับ ถัดไป ปึ๊บ <coughs> เห็นไหม ถ้าอีกห้องหนึ่งก็เข้ามาก็ดูว่าแบบทดสอบครั้งที่หนึ่ง เห็นไหม ก็จะเข้ามาละ ปึ๊บใช้เมล ทั้งหมด10ก็คลิกดูคะแนน เราก็ดูว่าเด็กก็ตอบยังไงก็ได้นะครับแล้วก็ดูคะแนน นะก็ได้8เต็ม10ดู อันนี้ ครั้งที่2นะครับ นี่ครั้งที่2ก็จะมีเห็นไหม วันเราก็คลิกดูคะแนน เห็นไหมก็ได้8เต็ม10เนี่ยเราสามารถแยก ครูผู้สอนได้แยกคะแนนแยกจำนวนครั้งได้แต่ละวันถ้าสอบวันเดียวกันก็จะมารวมอยู่ในอันเดียวกันนะ มีสอบ3คน นะครับ ก็ดู Google Form ถ้า2หรือ3คนเนี่ยจะไม่รวมเป็นยอดให้นะก็จะแยกอันนี้ให้แต่ถ้ามากกว่า2หรือ3คนก็จะรวมเป็นเมลให้อย่างที่ดูให้ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันนะครับ เราจะเข้าไปใน อะไรอ่ะ ในเมล ใน Google Drive นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไปใน Google ได้ก็ได้นะ เราเข้าไปใน Google ลงชื่อเข้าสู่ระบบ ผมทำไปในนี้ เราพิมพ์ เดี๋ยวดูนะครับว่าวิธีทำอย่างไร เข้าไปคลิกที่แอป Google เข้าไปใน Drive ก็ได้นะครับ แบบทดสอบ โอเค แบบสอบวิชานี้นะครับ ก็เราดูครั้งที่1เอาดูครั้งที่1ก็จะเหมือนกันนะครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะเหมือนเห็นไหมในตรงนี้นะในตรงนี้เรากำหนดให้เป็นอีเมลซึ่งจะให้ ต้องถามก็ให้ใช้อีเมลของครูผู้สอนเท่านั้นเนี่ยจะแยกกันตรงนี้ อย่าไปกรอกอีเมลของผู้เข้าสอบให้กรอกอีเมลของครูผู้สอนโดยที่วิธีการตั้งค่าตรงนี้ นะเรากำหนดให้เป็นแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้คำตอบที่ผิดเราปิดไว้คำตอบที่ถูกต้องปิดไว้ให้แสดงผลค่าคะแนนตรงที่เราคลิกดูคะแนนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ แล้วส่วนการตอบกลับนะการตอบกลับให้รวบรวมที่อยู่อีเมล นะครับให้คลิกที่รวบรวมที่อยู่อีเมลแล้วส่งคำตอบให้ผู้ตอบเนี่ยให้เราเลือกทุกครั้ง นะนี่สำคัญตรงนี้ ถ้าเราไม่ปรับเป็นทุกครั้งเนี่ยอีเมลครูผู้สอนก็จะไม่ได้รับแค่นี้เอง นะครับเราทำแค่นี้ ก็ได้ละเนาะส่วนรหัสแบบทดสอบ รหัสแบบทดสอบเห็นไหมทำเป็นตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่เราใส่รหัสไว้รหัสไม่ก็ถ้าผิดก็จะตอบว่ารหัสไม่ถูกต้อง แล้วก็จะส่วนที่2ก็เป็นข้อมูลผู้เรียนปกติเนาะส่วนที่3ก็เริ่มทำแบบทดสอบ จุดสำคัญอยู่แค่ตรงนี้ นะตรงอีเมลตรงนี้นะให้สามารถที่จะส่งไปครูผู้สอนได้กำหนดรหัสแบบทดสอบได้นะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ นะครับกับทุกคนการตอบกลับเราสามารถดูได้นะการตอบกลับใครตอบมา เท่าไหร่แต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจเราสนใจตรงที่ไปที่อีเมลของครูผู้สอนแล้วเราก็เช็คส่วนการส่งตรงนี้นะครับการส่งตรงนี้เราก็จะใช้ตัวเชื่อมโยง นะตัด URL ให้สั้นลงแล้วเราก็ Copy ไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถกลับมาแก้ไขได้นะ กลับมาแก้ไขได้ เช่นเราพิมพ์ผิดหรือจะเปลี่ยนรหัส เราก็มาแก้ เสร็จแล้วพอบันทึก เราก็ใช้ลิงก์ตัวเดิมนี่แหละนะครับ แต่เราอาจจะเปลี่ยนรหัสก็ได้นะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เอาไป ศึกษาหรือประยุกต์เพิ่มเติมนะครับ ก็คลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ